สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับ Bung Faii นะคะ ช่องเราเอง แต่ว่าวันนี้นะคะ เรามีเวลาว่างที่จะลงคลิปก็เลย จะไปที่คาเฟ่แมวจรกันค่ะ พอดีว่าเราก็เป็นทาสแมวนะ เราเห็นเพจมันขึ้นมาใช่ไหมว่ามันมี3ที่ที่เป็นแมวจร เราก็เลยเป็นคาเฟ่แมวจรนะคะ เราก็เลยจะไปแถว โมฮุโมฮุทุกคนมันมีบอกอยู่แต่เราไม่ได้อ่านโมฮุโมฮุคาเฟ่แมวค่ะโมฮุโมฮุ อยู่ใกล้ๆกับ IDEO จุฬาสามย่านนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่นั่นเลย มาแล้วร้านอะไรนะโมฮุโมฮุ คาเฟ่ น้อง entertain เก่งมาก เมื่อกี้ตั้งใจจะออกเลยอุ้ยไปแล้วไปแล้ว เหมือนน้องๆรู้อะได้กลิ่น ใช่ น้องชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ย น้องมีอีกตัวหนึ่งข้างล่าง เจ๊ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านแล้วนะทุกคนมีเวลาให้กี่ชั่วโมงนะชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมง20
ชั่วโมง20โอเคชั่วโมง20กับชื่อร้าน โมฮุโมฮุคาเฟ่ทุกคน น้องแมวจรนะครับ ตอนนี้มาแบบคือมาถึงร้านเที่ยงพอดีเลย นี่นั่นแหละ น้องไม่เล่นโอเคเดี๋ยวเราสั่งกาแฟไปแล้วนะทุกคนออเดอร์ก็เดี๋ยวให้ดูออเดอร์นะ อันนี้คือราคามันดูได้ป่าวะ ดูได้เลยปะ นี่ราคาของนะทุกคน แต่ว่าค่าเข้า200ก็รวมกับค่าของนี่แหละ มีอาหารแมวเลียด้วยนะ ได้ บอกว่ามีกฎของเขาอยู่แล้ว มีกฎของเขาด้วย ดูมองอยากกิน แล้วมันมี นี่อะไรอ่ะ ชอบเล่นขี้อ้อนนอนหลับติดกับคนตาเสียข้างหนึ่งอ๋อขี้อ้อน ชื่อน้องเซน น้องเซน อันนี้นะคะมีแผนผังครอบครัวของแมว ขี้อ้อนเขาจะมีบอกนิสัยด้วย ไม่กล้าจับแรงไม่ใช่แมวเรา อันนี้ชื่ออะไรอ่ะชอบเล่นพูดอะไรบางอย่างเพราะว่าฉีดยาละอ๋อจับได้ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็จะรอน้ำก่อน มันจะจับด้วย เราไปรอน้ำกัน โอเค อุ้ย พี่ดู หน่อย มองหลายรอบแล้ว ตกถึงโลกอ่ะ นี่ตัวนี้ที่เคยที่มีประเด็นค่ะ
ตัวที่มีมันน่าสงสารมันจูน่ารักอ่ะ
นี่ ขี้อ้อนนะหนูอ่ะดูทรงแล้วมันน่าจะขี้เล่น
เห็นอยู่แล้ว
ใช่ แมวเด็กอ่ะยังไงก็เป็น
อันนี้ตัวที่ตาเหล่แล้วเนี่ย
ยังเก็บเล็บไม่เป็นเฉย คือมันเป็นสวรรค์มากเลยคาเฟ่ สวรรค์คาเฟ่เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนี่ทุกคนอันคือเราได้เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำแล้วแล้วก็อาหารแมวเดี๋ยวหนู แล้วเราก็จะอันนี้เหลือนิดนึงนะ มาแล้วลูก พอมีอาหารแมวปุ๊บนอนเรื่องเลย เดี๋ยวสั่งเพิ่มดีกว่า
อย่าเพิ่ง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 ใจเย็นใจเย็น
น้ำชามะนาว สวัสดีครับ
ตื่นมากินแล้วหลับต่อ
พี่โกโร่
กินเหมือนไม่กินนะเหมือนนอนตลอดเลย เหมือนไม่เห็นเขาจะ
แมวไม่มีอาหาร เงียบ ใครอยากมาก็แนะนำนะดู น้องเหมือนน้องโกรธอะไม่รู้โกรธอะไร ใครอยากมานะคะก็มาได้เลยครับอยู่ที่ไหนครับตั้งอยู่ที่ไหนคะ ทำไมน้องทำหน้างั้น นี่เร็วลูกค้ามาใหม่ลูกไปต้อนรับกันหน่อยลูกไปนั่งละต้อนรับเร็ว เร็ว เอาดี เอาดีไม่มีตัวไหนเล่นนะ คืออันนี้น้องเขาจะนั่ง เฮ้ยเราคือไม่รู้จริงๆนะเนี่ย เฮ้ยลุกแล้ว เห็นบอกไงโอ้โห เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับตัวอื่นบ้าง
ดีมาก ดีมากหนูสำรวจมาข้างนอกหนึ่งตัว
มีเก็บกระเป๋าด้วย นี่แล้วเราก็ต้องใส่ที่เดิมถูกต้อง มา ครบแล้วอันนี้ห้องทานอาหาร เอาคือไม่เธอร้านฉันด้วยเหรอ เพื่อนสี โอเคฉันก็ลงไป เวลาชั่วโมง 20นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ ครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ลงกลับบ้านกันดีกว่า ก็หมดคลิปแล้วแต่ว่าขออนุญาตเข้าห้องน้ำที่นี่มีห้องน้ำแต่ ห้องน้ำสวยมาก เดี๋ยว ให้ดู ห้องน้ำสวยมาก เนี่ยรูปน้องเต็มไปหมดเลยอ่ะเนี่ยดูดิ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราปิดในห้องน้ำเลยจบเลยก็คือเรามาที่ โมหุโมหุ นะคะคาเฟ่ราคาก็ไม่ได้แรงทั่วก็เขาเรียกว่านะราคา ปกติเลยเพราะว่าน้องเป็นแมวจรแล้วเขาดูแลน้องดีมากคือเข้าไปไม่ค่อยไม่เหม็นฉี่ไม่เหม็นอะไรเลยก็อย่าลืมติดตามน้องฝ้ายเหมือนเดิมนะอย่าลืมมาทุกคน ของเราอ่ะขึ้นรถเมล์สาย 45 มาลงแล้วก็เดินอีก3นาทีก็จะถึงเลยสาย 45 กับสาย 46 นะคะถ้าใครอยู่แถวเนินสำโรง ก็คือขึ้นสาย 45 ถ้าแถวบางเซ็นทรัลบางนาขึ้นสาย 46 โอเคบ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่องเราเหมือนเดิมเลย